ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Soul Land New World นะครับ โอ้โห อัดคลิปปุ๊บฝนตกปั๊บ ถ้าฝนตกเสียงฝนเข้าขอประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง กิจกรรมใหม่นะ วงล้อนำโชค จริงก็ไม่ใหม่แล้วแหละ ก็ มัน อันเนี้ยถามว่า มันเปิดแล้วจะได้อะไรอยู่วะ เพราะว่าส่วนมากบางคนอาจจะหาช้างใช่ไหม บางคนอาจจะแบบอยากได้การ์ด ถังห้าว ปีปีปีตรงนะครับ แต่ว่ามันมีอย่างอื่นอีกที่น่าสนใจนะครับ อย่างแรกก็ เวลาได้กระดิ่งนะ อย่างแรกเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจแรกๆที่เราต้องรู้สึกว่าถือคุ้มจริงๆก็จะมี ทองครับ 90 ได้ 3 อันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่ามันเหมาะกับคนที่จะทำประดับแดงนะครับ คนที่ทำประดับแดง คนที่เติมบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยจะทำแบบมีได้มาชิ้นหนึ่งแล้วอยากทำให้เป็น2ชิ้นที่มันเป็นเซตหรือต้องการทำชิ้นที่3ชิ้นที่4ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่า อันเนี้ย คือมันคุ้มเพราะว่ามันใช้แค่90มันได้3ก้อนนะครับ เพราะตลาดตอนนี้ค่อนข้างราคาแพงนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือ อันนี้ครับ ถ้าผมจะไม่ผิดเดี๋ยวขอดูก่อนนะอ๋อ อันนี้พอดีผมซื้อเอาไอ้นี่เฉย อีกอันนี้น่าสนใจคืออันนี้คือน่าสนใจมาก มันชื่อว่ากล่องสุ่มเซอร์ไพรส์การ์ดวิญญาณนะครับ ของที่ได้มันคุ้มมากเลยนะ ได้หินเบนมา30 แล้วก็ไอ้นี่ มา500 ใช้แค่300แต้มนะครับ ประมาณนั้น อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกคุ้มค่าสุดละ แล้วก็ ชุดคริสต์มาสสำหรับคนที่ชอบนะครับ ก็160เท่านั้นเอง แต่ว่าผมไม่ชอบเพราะผู้ชายมันใส่ไม่สวย คือผู้ชายมันใส่แล้วดูดิ คือทรงผมไม่ชอบทรงมันอะ ผมก็เลยไม่เอา จริงๆไอ้อันเนี้ยที่ผมเอา เพราะว่าผมจะเอากาชาอันนี้กับอันนี้ หินอันนี้ผมขาดอยู่พอดีวันนั้น แล้วมันใช้แค่40เองก็เลยจัดสักหน่อยละกัน ประมาณนั้น อีกอันนึง อันนี้ก็โอเคครับ แต่ว่า ถ้าไม่อยากเสี่ยงดวงไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันเป็นใบเลือก EX แต่ว่าคุณต้องเข้าใจเวลาอัพ EX มา มันสุ่มไง มันสุ่มไป2อันน่ะ แล้วอย่างผมเนี่ย สุ่มมาก็ใช้ไม่ได้ สุ่มมาก็ใช้ไม่ได้ ก็เลยแบบเซ็งๆนิดนึง วันก่อนก็ไปเลือกใบสุ่มมาก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน อันเนี้ยทองอันเนี้ยใช้ค่อนข้างเยอะหน่อย 500แลก 500ได้5อัน มันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ อยากจะหาทำประดับอะซึ่งผมอันนี้ผมแลกนะ คือคนอื่นอาจจะบอกไม่คุ้ม แต่สำหรับผม ผมเก็บทองไม่ค่อยอยู่ เพราะว่าผมเอาไปซื้อพวกทำยงทำยาทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา เพราะงั้นทองผมจะไม่ค่อยมี ผมก็เลยตัดปัญหาด้วยการที่ว่าผมแลกทอง นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่ได้ทำก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ เพราะมันก็ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่จริงๆแหละ อันเนี้ย200 ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะ เพราะว่าในตลาดมัน200,000แต่มันไม่ค่อยอยู่ส่วนมากเวลาประมูลเดี๋ยวนี้ก็ขึ้น 3-4 แสนกัน ไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นเป็นหรือเปล่า เพราะแต่ว่ามันใช้เยอะไง เพราะมันใช้ในการอัพพวกประดับขึ้นนู่นขึ้นนี่ แล้วก็ใช้ในการทำพวกกลไกอาวุธลับอะไรเงี้ยมันเยอะนะครับ ส่วนหินไพโลวันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเอาไว้เปลี่ยน เอาไว้โอนไฟวิญญาณนะครับ ไฟวิญญาณที่ตอนจุดมาแล้วใช้ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มไหมก็ไม่นะ เพราะว่าในความรู้สึกผมมันมีกิจกรรมไอ้นี่โผล่ขึ้นมาในตอนนี้อยู่ อันเนี้ย มันก็ลดราคาหนักอยู่นะเนี่ยเหลือจาก1,500ตอนแรกเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนี้เหลือ900ซึ่งผมก็มองว่า คนเราคงไม่ได้โอนขนาดนั้นหรอกเราโอนมันก็ต้องใช้ของนู่นนี่นั่นอยู่ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่ได้คุ้มมากที่จะใช้ นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากมีไว้ก็มีแต่ว่า พวก ไฟผมยังไม่ค่อยอยากไปยุ่งเพราะผมรู้สึกเหมือนกับว่า มันใช้ทรัพยากรเยอะเกินไปนะครับ ส่วนอันเนี้ยถ้าใครที่คิดว่าทำได้สักอยากทำ UR สัก5ใบอ่ะก็โอเคนะ คือพวกเนี้ยผมต้องเข้าใจว่า มันต้อง5ใบอ่ะสำหรับผมอ่ะมันต้อง5ใบมันถึงจะเก่งถึงไม่ก็แบบมีสักอย่างละใบเหน็บๆไว้ แต่ถ้าแบบเลเวล2เลเวล3ผมก็มองว่าเฉยๆอยู่อะไรเงี้ย แต่ต้องบอกว่า status มันดีนะ ขอให้ดูหน่อยนะครับสำหรับการ UR ที่แบบว่าหลายคนอยากจะดูผมพอดีผมมีอยู่หน่อย อ่ะเนี่ย คือมันจะเนี่ยค่ามันจะบวกเยอะเห็นไหมมันจะสตาร์ทที่ 4.3 4.2 กันเลย มันจะแบบไม่ได้เหมือน 3.8 เหมือน EX หรืออะไรเงี้ย มันจะเยอะนะครับ แล้ว option มันจะเยอะมาก แต่เวลารีอาจจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสได้เนี่ย status พวกเนี้ย กำลังที่ไม่น่าสนใจมีกำลังว่องไวอะไรพวกนี้แหละ critical เห็นไหม แล้วมันก็จะมีแบบอัตราต้านประลองนู่นนี่นั่นนะ พออันนี้มันจะเริ่มเพิ่มมาแล้ว เห็นปะมันจะมีมองข้ามบล็อกอะไรพวกนี้เข้ามาเพิ่มอีกอะซึ่งแบบว่ามีบล็อกเพิ่มเข้ามาเนี่ย ซึ่งมัน จะเพิ่มออฟไปเรื่อยทำให้โอกาสสุ่มที่เราอยากจะได้ถนัดด้านวิญญาณหรืออะไรพวกนี้มันก็ออกมาเยอะขึ้นด้วย แต่ว่าตัวเลขมันก็ได้มากขึ้นตามตัวแปรนะ เพราะฉะนั้นมันก็ได้อย่างเสียอย่าง แต่ว่าก็รีหาหนักหน่อยอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่คนนะ ส่วนตัวแล้วคิดว่ามีสักใบอย่างละใบก็ดีนะครับ เพราะอย่างผมก็มีถังห้าอีกใบหนึ่งอะ ก็พอได้อยู่ skill ดี skill ก็ใช้ได้อยู่มาถึงก็ เนี่ย มาถึงก็จะบวก damage สุดท้าย 3% ไปก่อนเลย แล้วก็เนี่ยมี skill ติดตัวมานิดหน่อย ถามว่ามันมีได้อีกก็ดีนะ แต่ว่ามันหายากเกินไปมันเยอะ แล้วก็ แต่ถ้าใครอยากจะได้การ์ดก็จัดไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ ถ้าใครอยากจะได้การ์ดก็คือจัดไปเลย นะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แต่ว่ามันก็ใช้เยอะเพราะมันต้องใช้ ถ้าจะเอา UR อันหนึ่งก็ต้อง90เศษนะครับ UR ใบหนึ่งก็ใช้90เศษ แต่ระหว่างทางมันได้มาอยู่แล้วนะ อย่างผมหมุนไป660เนี่ยก็ได้มาอย่างละตัว แล้วก็อ๋อนี่ก็ที่เหลือประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่เปิดเพิ่มมาแล้ว น่าจะไม่เปิดเพิ่มแล้ว ที่เหลืออยู่ไหนวะ นี่ก็มี19 24ยิ่งถามว่าอีกนิดนึงก็จะได้อีกใบนึงแล้วแต่มันได้อีกใบนึงไปมันก็ไม่ได้ทำ UR ไม่ได้อยู่ดีไง ก็เลยแบบรู้สึกถ้าทำถ้าลงต่อก็คือเปลือง นะครับว่าจะเก็บเพชรไว้ทำประดับมากกว่าก็เลยแบบ พอก่อนเท่านี้ หลักๆคือการเปิดอะเราต้องวางแผนไว้ก่อนว่าเราจะเอาอะไรซึ่งอันเนี้ยถ้าไม่ใช่สุลต่านจริงๆผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันได้แค่4ชิ้น มันได้4ชิ้นก็จริงแต่ว่ามัน 2,000 นะมันเยอะมาก ส่วนไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก ของไอ้เนี้ยผมไม่ค่อยสนับสนุนนะเพราะมันหาง่ายมันใช้จากพวกดาวหยกก็ได้ใช้จากนู่นจากนี่ก็ได้แต่ถ้าขาดจริงๆก็ได้ไม่มีปัญหา ส่วนอันนี้ก็ แพงกว่าอันนู้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็250นะครับ แต่อันนี้จริงๆถือผมอยากได้นะแต่มันแพงเกินไป400ไม่สู้อันนี้คือไม่สู้ สมุนไพรก็500ครับจริงๆก็อยากได้ขี้เขียวเพิ่มแต่ว่ารู้สึกว่า500เลยนะ ก็ยังแพงอยู่นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากผมดูแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกคุ้มค่าอะไรเท่าไหร่ นะครับที่เหลือก็ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้จริงๆก็แอบสนใจอยู่3ใบอะไรอย่างเงี้ย อยากได้เพิ่มนะแต่ว่า มันหนักไป ถ้าจะเก็บใหม่ก็เลยแบบรู้สึกแบบว่าไม่ดีกว่า ส่วนมากส่วนตัวผมนะถ้าอยากทำประดับผมสนใจอันนี้ มันเป็นหินเนี่ย10ก้อน ใช้10แต้มได้10ก้อน10แต้มได้10ก้อน ส่วนตัวแล้วถ้าเราขาดคือบางทีมันดึงตลาดยากอะบางเซิร์ฟอาจจะดึงง่ายคนขายเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าของผมเนี่ยบางทีแบบไม่ค่อยมีละยิ่งแหวนเนี่ยขาดมากเลย ก็เลยกะว่าอาจจะถ้าจะทำอะประดับเพิ่มอะไรเงี้ยคงต้องใช้ หรือไม่ก็อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ ขาดหนักเลย แต่ว่าอันเนี้ยคือมันยังเอาสีม่วงย่อยเป็นสีฟ้าได้นึกออกปะหรือเอาสีฟ้าไปทำเป็นสีม่วงได้มันก็เลยยังพอได้ระดับหนึ่งอ่ะอันเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันย่อยอะไรไม่ได้เลยไงมันต้องซื้ออย่างเดียวแต่ว่ามันก็หาง่ายกว่าด้วยการที่แบบว่าตีบอสแดนนอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ได้มาอยู่ละ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะทำอะไรนะครับหลักๆถ้าแบบต้องการ craft นู่น craft นี่2อันนี้ช่วยได้นะ แล้วก็ถ้าต้องการทำตัวละครอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ย อยากให้แลกทุกคน500อันกับ30อันอันนี้ผมมองว่าคุ้ม ทำการ์ด UR ขึ้นใบหนึ่งใช้170อันไอ้นี่ได้30อันแล้วไอ้นี่เอาไปรีอีก500ช่ำๆอย่างต่ำๆก็คงจะได้สัก 2-3 ออฟถ้าดูไม่สวยมากนะแต่ของผมนี่คือพิสูจน์มาแล้ว700อัน ไม่ได้สักแถวก็มีมาแล้ว อันนี้พูดได้แบบว่าหลายคนที่ซวยอาจจะบอกไว้เลยว่าซวยกว่านะครับ700กว่าอันไม่ได้จริงมีอยู่แถวเดียวใช้ tier 11กดปั๊บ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 ไม่ออกเลย กดแบบไม่ออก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 เลย ดวงซวยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ลองดูแล้วกัน จริงๆ เซตนี้มันไม่ได้มีอะไรมากหรอก จริงๆ คือหลักๆอ่ะ มันเป็นการหาพวกจิ๊กซอว์มากกว่า แล้วก็มันจะได้ไอ้พวกนี้แถมมาเป็น option เสริมนิดนึงเฉยๆนะ เป็น option เสริมเพื่อที่แบบว่าเอามาทำนู่นทำนี่ แล้วดูก่อนว่าตัวเราขาดอะไร ก่อนจะหมุนน่ะ ดูก่อนว่าขาดอะไร อย่าหมุนโดยที่แบบว่าแค่อยากได้นู่นอยากได้นี่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เช่นสมมุติอยากได้ช้างอ่ะช้างโอเค ตั้งเป้าเลยอยากได้ช้าง อ่ะ มีเงินเท่าไหร่ก็ดูก่อนว่าไหวไม่ไหว แต่ว่า อย่างอันลองอ่ะก็คือต้องตั้งไว้แล้วว่าอ่ะเราจะทำอะไรมองในนี้ก่อนอย่างแรกอ่ะคุณต้องการไอ้นี่ไหม ไอ้รอยประทับหรือเปล่า หรือว่าคุณต้องการที่จะแบบว่าเอาการ์ดให้เต็มก็คือคุณอัดจากตรงนี้เลยตรงๆซื่อๆ ตรงนี้ก็คือถ้าคุณซื้อได้หมดมันก็ได้ใบ DR ใบนึงแล้วถูกไหม หรือว่าคุณต้องการที่แบบว่า มีการ์ดอื่นขาดเพิ่มนะ อยากได้การ์ดมาเพิ่มหน่อยอะไรเงี้ย แต่จริงๆจะการ์ดทักษะใบนี้ผมไม่ค่อยอินกับมันผมรู้สึกแบบเฉยๆนะครับ ผมรู้สึกมันเฉยๆ ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ สำหรับผมนะ 4 อันเนี้ยไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับผมเลย ส่วนอันเนี้ยแพง ไอ้พวกเนี้ยแพงไปอยู่แล้ว อันเนี้ยโคตรแพง แพงอยู่แล้ว ทำยากมากประดับชิ้นเนี้ย ส่วนอันเนี้ย ราคาก็ถ้าซื้อก็อยู่ที่ประมาณ แพงอยู่ 2,000 กว่า ถ้าประมูลช่องโลกเนาะ แต่นี้ก็ประมาณ 320 แต่ 320 นี่ก็ถือว่าใช้แต้มเยอะนะครับ เพราะงั้นลองคิดให้ดีๆก่อนเนาะ แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็จะมีอันนี้ หรือถ้าอยากจะเสี่ยงดวงอันนี้ก็ด้วยก็ได้ ส่วนทองใครอยากเก็บทำประดับแดงก็ อีกทางเรื่องหนึ่ง ส่วนอันเนี้ยแล้วแต่ อันนี้พอดีตอนนั้นรู้สึกหลงๆผมว่ามันจะขาดอีก ผมจะหาหลงๆมั้ง แล้วมันขาดอีกประมาณ 10-20 ลูกเนี่ยแหละ มันจะการันตี ผมก็เลย กำลังขายไอ้นี่อยู่พอดีด้วย ไอ้นี่ก็กำลังจะตีบวกขึ้น 20 ได้อีกชิ้นนึงอะ ตอบโจทย์พอดี กดแม่งเลย ประมาณนี้นะ ลองตัดสินใจดีๆครับ อย่าพลาดนะ คือไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก อย่าบางทีคนอื่นอาจจะบอกเปลืองนู่นเปลืองนี่อะไรเงี้ย ดูก่อนว่าตัวเราเองอะอยากได้อะไร ทำแล้วคุ้มไหม ถ้าเราพอใจตัดสินใจเลย คือถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบ รู้สึกว่ามันคุ้มสำหรับเราอะ บางทีคุ้มกับคนอื่นกับคุ้มของเราไม่เหมือนกัน ความต้องการแบบบางทีเราอยากจะรีบเสร็จตรงเนี้ย เพื่อให้เสร็จไปเลย แบบว่าอยากทำตรงนี้ให้มันเสร็จ เมื่ออยากทำประดับให้มันเสร็จก็เอาทองเลยก็ได้ อยากทำประดับให้เสร็จอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนอยากจะได้ตาเอาตรามาให้ครบ คือแม่งเพชรมันแพงบางทีประมูลก็ไม่ได้ โดนตัดราคาอะไรเงี้ย ก็อีกเรื่องหนึ่ง ประมาณนั้น โอเค ก็ขอให้ทุกคนเติบโตสำหรับคลิปนี้แล้วกัน อย่าทำช้านิดนึงนะครับ พอดีผมก็หมุนไปเนี่ย หมุนไปเรื่อยๆอยู่ จนแบบรู้สึกว่า พอละ เอาแค่นี้แหละ เปิดต่อนี่คือเพชรหมดไม่ได้ทำอะไรแน่ๆเลย ก็เลยหยุดเท่านี้ เอาวันนี้ก็พอเท่านี้เหมือนกันนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆ วันนี้ก็เท่านี้กัน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ